ชาวไก่ไข่หลายๆท่านเลี้ยงไก่เพื่อขายไข่ บางท่านขายเนื้อ ไก่สายพันธุ์ต่างๆจะมีลักษณะแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นขนที่สวยงาม บางสายพันธุ์ออกไข่ดก บางสายพันธุ์เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่ความสามารถในการวางไข่ต่อปีที่มีปริมาณมากๆ เป็นหนึ่งในลักษณะที่โดดเด่นที่มีอิทธิพลต่อการเลือกสายพันธุ์ไก่ คลิปนี้เราจะมาแนะนำ สิบ สายพันธุ์ไก่ไข่ที่มีความสามารถออกไข่ได้ปีละ สองร้อย ถึง สามร้อย ฟอง ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ดังนี้ สายพันธุ์ที่หนึ่ง เวียนดอต ไก่เวียนดอตสายพันธุ์นี้โดดเด่นในเรื่องการให้ไข่ที่ดี และมีลักษณะที่สวยงาม นอกจากนี้ไก่เวียนดอตยังดูแลและจัดการง่าย พบเห็นทั่วไปในสวนหลังบ้าน ซึ่งหลายๆท่านเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามและกินไข่ ไก่ชนิดนี้เริ่มออกไข่ได้เมื่ออายุได้ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สัปดาห์ สีไข่มีสีน้ำตาล และมีขนาดไข่ที่ใหญ่ น้ำหนักแม่ไก่เฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม รักความสงบ และให้ผลผลิตเนื้อสูง ให้ไข่ปีละ สองร้อย ฟองต่อปี เป็นแม่ที่ดี และเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ไก่ที่ดีที่สุดในการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ สายพันธุ์ที่สอง มาแรน ไก่มาแรนมีความสามารถออกไข่ได้ปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง ถึง สองร้อย ฟองต่อปี บางตัวของสายพันธุ์นี้เริ่มออกไข่ได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สัปดาห์ ไก่ชนิดนี้มีหลากหลายสี เช่น สีน้ำตาลเข้ม สีเงิน สีทอง และมีลวดลายคล้ายๆไก่บาพลี ไก่มาแรน ตัวเมียมีน้ำหนักเฉลี่ยตัวละ สองจุดสี่ กิโลกรัม สีไข่เป็นสีช็อกโกแลต ไก่มาแรนไม่ต้องการพื้นที่ที่กว้างนัก เป็นไก่ที่นิสัยอ่อนโยน ไม่เสียงดัง และง่ายต่อการควบคุม สายพันธุ์ที่สาม บาเนเวลเดอร์ ไก่ชนิดนี้การให้ไข่ค่อนข้างดี เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย ฟองต่อปี เป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อ ตัวเมียมีน้ำหนักเฉลี่ย สองจุดเก้า ถึง สามจุดเก้า กิโลกรัม เริ่มวางไข่เมื่อมีอายุได้ ห้า เดือนครึ่งไปแล้ว สีของไข่คือสีน้ำตาลและเป็นไก่ที่ให้ไข่ได้ตลอดปี โดยไม่คำนึงถึงสภาพอากาศใดๆสายพันธุ์ที่สี่ แอนโคนา ไก่สายพันธุ์นี้เมื่อเทียบกับไก่ชนิดอื่นๆแล้วจะค่อนข้างตัวเล็กกว่า แต่ที่พอจะสร้างชื่อเสียงให้ไก่สายพันธุ์นี้คือ ไก่แอนโคนา สามารถวางไข่ได้ถึงปีละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ฟองต่อปี การเริ่มวางไข่ของไก่สายพันธุ์นี้เริ่มไข่ตั้งแต่อายุได้ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ ไก่ชนิดนี้มีผิวสีเหลือง ไข่เป็นสีขาว น้ำหนักไก่ตัวเมียเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กิโลกรัม ไก่ชนิดนี้ทนต่อสภาพอากาศที่โหดร้าย วางไข่ได้แม้ในฤดูหนาว หรือปริมาณแสงน้อย ถึงจะต้องตัดขนปีกบ่อยๆก็ตาม เพราะไก่ชนิดนี้ชอบบินและขี้ตกใจ สายพันธุ์ที่ห้า ฮัมบูร์ก โดยทั่วไปแล้วไก่สายพันธุ์ฮัมบูร์กจะได้รับการยกย่องว่าเป็นไก่ที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เนื่องจากมีหลากหลายสี อาทิ สีทอง สีเงิน สีดำ สีขาว และสีฟ้า ความสามารถในการวางไข่ สองร้อยแปด ฟองต่อปี โดยทั่วไปแล้ว ไข่จะมีขนาดกลาง และมีเปลือกไข่สีขาวมันวาว เริ่มวางไข่ได้ตั้งแต่อายุ สิบหก สัปดาห์ขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่จะเริ่มวางไข่ได้เมื่อมีอายุประมาณ ยี่สิบแปด สัปดาห์ ไก่ชนิดนี้เป็นนักสำรวจและนักล่าผู้หิวกระหาย และควบคุมยาก เนื่องจากไก่ชนิดนี้ชอบบิน ชอบกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ และวางไข่ไม่ค่อยเป็นที่ น้ำหนักตัวเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สายพันธุ์ที่หก นิวแฮมเชียร์เรด นี่คือหนึ่งสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียง ทั้งในด้านการวางไข่ และเป็นไก่เนื้อ ไก่นิวแฮมเชียร์ให้ไข่ สองร้อย ฟอง ถึง สองร้อยสี่สิบ ฟองต่อปี และเริ่มวางไข่เมื่อมีอายุ สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไป สีไข่คือสีน้ำตาล แม่ไก่มีน้ำหนักเฉลี่ยถึง สาม กิโลกรัม ไก่ชนิดนี้ชอบวิ่งเล่น หาอาหารเก่ง และทนต่อสภาพอากาศหนาวได้ดี เป็นมิตรต่อผู้เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือผู้ใหญ่ แต่จะมีนิสัยก้าวร้าวต่อไก่ชนิดอื่นๆ หากคุณอยากเลี้ยงไก่นิวแฮมเชียร์ คุณต้องเลี้ยงแยกกับไก่สายพันธุ์อื่นแล้วละ สายพันธุ์ที่เจ็ด อเมอรอคานา ไก่อเมอรอคานา เป็นไก่ที่ให้ผลผลิตสูงอีกชนิดหนึ่ง ไก่ชนิดนี้จะวางไข่ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ ฟองต่อปี และสีของไข่จะมีสีแตกต่างกัน ไก่ชนิดนี้มีชื่อเสียงเรื่องความทน ทนต่อทุกสภาพอากาศ ทุกฤดูกาล และวางไข่ได้ตลอดปี ตัวเมียน้ำหนักเฉลี่ย สอง กิโลกรัม ถึง สองจุดห้า กิโลกรัม ไก่ชนิดนี้เริ่มวางไข่เมื่ออายุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ สัปดาห์ และสีของไข่จะแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตาม ไก่ชนิดนี้จะมีความผิดปกติที่เรียกว่า cross beak หรือไก่มีจะงอยปากไขว้ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อไก่หนึ่งในร้อยตัวเท่านั้น สายพันธุ์ที่แปด เล็กฮอน นี่คือสายพันธุ์ไก่ไข่ที่โดดเด่น โดยไก่สายพันธุ์นี้จะให้ไข่ได้ สองร้อยแปดสิบ ฟอง ถึง สามร้อยยี่สิบ ฟองต่อปี สีเปลือกไข่คือสีขาว เริ่มออกไข่ฟองแรกช่วง สิบหก สัปดาห์เป็นต้นไป ตัวเมียน้ำหนักเฉลี่ย สอง กิโลกรัม ไก่ชนิดนี้มี สาม สี ได้แก่ ขาว ดำ และน้ำตาล ไก่เล็กฮอร์นเป็นไก่ที่ว่องไวและฉลาด หาอาหารได้เอง เป็นไก่ที่เลี้ยงขังได้ แต่จริงๆแล้ว ไก่ชนิดนี้จะชอบพื้นที่กว้างขวางซะมากกว่า ชอบนอนอยู่บนต้นไม้ และเป็นไก่ที่ส่งเสียงดัง บางสายพันธุ์จะบินไม่ได้ และไม่ชอบให้ใครจับตัว หากคุณชอบสายพันธุ์ที่ไม่กินมากนัก และออกไข่ดก เล็กฮอร์นอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น สายพันธุ์ที่ เก้า อีซาบราว ไก่อีซาบราวมันถูกขนานนามว่าเป็นไก่ออกไข่ได้ยอดเยี่ยม และเป็นไก่ไข่ที่ให้ไข่ได้ในระดับสูง เหมาะสำหรับครอบครัว สำหรับการทำอาชีพเสริม หรือเลี้ยงไว้กินไข่ อีซาบราวเฉลี่ยให้ไข่ สามร้อย ฟองต่อปี เริ่มวางไข่ได้เมื่ออายุได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ หรือมากกว่านั้น แล้วแต่วิธีการเลี้ยงของแต่ละฟาร์มมันเป็นไก่ไข่ที่ถูกผสมข้ามสายพันธุ์ และมียีนส์ที่หลากหลาย ซึ่งได้มาจากโรดไอแลนด์เรดและโรดไอแลนด์ไวท์ น้ำหนักเฉลี่ยของสายพันธุ์นี้อยู่ที่ สอง กิโลกรัม สีไข่คือสีน้ำตาล ทนต่อทุกสภาพอากาศ และออกไข่ได้ตลอดปี สายพันธุ์ที่ สิบ ออสตราลอป ในบรรดาสายพันธุ์ระดับสูงในการผลิตไข่ ไก่ออส ถือได้ว่าเป็นไก่ที่เป็นมิตรกับมนุษย์ และให้ไข่อย่างอุดมสมบูรณ์ มีความสามารถในการวางไข่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ฟองต่อปี และเคยมีสถิติการออกไข่ถึง สามร้อยหกสิบสี่ ฟองต่อปี ไก่ชนิดนี้ค่อนข้างตัวใหญ่ และมีมวลเนื้อมาก น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า ถึง สามจุดห้า กิโลกรัม และเริ่มวางไข่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป สีไข่คือสีน้ำตาล นิสัยของไก่ออสจะค่อนข้างไม่เป็นมิตรกับไก่สายพันธุ์อื่นๆ เลี้ยงลูกเองไม่ดีนัก และสามารถกินไข่ตัวเองได้ตลอดเวลา หากคุณชอบไก่ออส แนะนำให้เก็บไข่ทุกวันด้วยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ สิบ สายพันธุ์ไก่ไข่ คุณเลี้ยงสายพันธุ์ไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ เราจะอ่านคอมเมนต์ของคุณทุกคน หากคุณชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดติดตามเราไว้ แล้วเราจะทำคลิปดีๆ ให้ท่านได้ศึกษาเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นี่คือเพจไก่ไข่อารมณ์ดีประเทศไทย